มาดูอาการเบื้องต้นนะครับ มันเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ
สวัสดีครับ ผมเจอกันครับ ผมคุดจะในฟรีสไตล์ครับ วันนี้เจอกันนะครับ เดี๋ยวพามาดูโรงสีนะครับ วันนี้อ่าของใครที่ อ่าโรงสีที่สีอยู่ดีๆ แล้วเกิดอาการมอเตอร์ สีแล้วแบบพึดตัดไปเลยอะไรประมาณเนี้ยนะครับนะเกิดจากอะไรนะครับ ครั้งก่อนผมก็พาไปดูแล้วว่ามันเกิดจากอะไรนะครับอ่าเกิดจาก มู่เล่หรือมู่เล่นะครับนะมู่เล่ก็คือตัวที่หมุนสายพานนะครับนะ มอเตอร์ไม่เป็นไรนะครับ ท่านจะตกใจนะครับ มอเตอร์ไม่เป็นไรนะครับอ่ามอเตอร์ไม่เป็นไร ครั้งก่อนนะครับก็ไปซ่อมมาแบบเชื่อมติดนะครับ แต่ก็แก้ปัญหาได้ไม่นานนะครับ วันนี้พังอีกแล้ว วันนี้ก็เลยโทรไปเอาช่างที่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดมานะครับ มาแก้ปัญหาให้นะครับ เป็นช่างที่ชำนาญการกว่าสิบปีนะครับวันนี้อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าช่างเขาซ่อมยังไงครับผม
นี่นะครับ มาเบิ่งการซ่อมโรงสีครับผม ซ่อมโรงสีหน่อย
นะ
เป็นบริการหอดหมองนะครับ มาดูอาการเบื้องต้นนะครับ มันเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ
มันแตก
เรียบร้อยเลย
ปืนตัวเนี้ย
เงี้ย
อ่าลูกปืนแตก
ปืนแตกเปลี่ยนครับ
อาการลูกปืนแตกนะครับ มันจะติด เสียงดังแก๊ดเลย
แล้วการครับขันแตกยี่ดีนะขันนั้นนี่ก็เปลี่ยนเฮ็ดเฮ็ดอันนั้นให้น้ำแล้ว
นะ นี่เพิ่นมาแต่สั่งสั่งมาสั่งบริการสถานที่นั่นบ่ครับนี่
อันที่ว่าเขาออก
อยู่อยู่เกษตรบ่
ลองให้สถานที่ครับเกษตรวิสัยครับผม
มา อยู่เกษตรวิสัยนะครับไผอยู่บริเวณใกล้เคียงติดต่อได้
ไป
เบอร์โทรบ่สั่งมีเบอร์โทรบ่
ร้าน เอส พี Farmer Sale
เอส พี Farmer Sale บ่
แม่น
ไอ้บอกเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์แปดหกศูนย์สามเก้าหนึ่งสองสี่หกครับ
อ๋อนั่นแหละครับเดี๋ยวติดต่อเพิ่นเลย
รับตรวจเช็คซ่อมบำรุงเครื่องสีขนาดเล็กทุกรุ่น
อ๋อ ทุกรุ่น บริการหอดเฮือนนะครับ นี่พี่น้องแน่นอนมากนะครับบริการถึงบ้าน
ตั้งแต่ ไปซื้อแนวฮอนน้ำสร้างลบ ก็ได้ถ่ายคลิปออกให้เราเนาะ
เดี๋ยวมาดูครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวผมจะเอา
นี่นะครับ
เดี๋ยวผมจะถ่ายนามบัตรขึ้นให้ให้อีกทีหนึ่งนะครับในบริเวณใกล้เคียงนี่ แน่นอนนะครับรับซ่อม ถึงที่บ้านเลยนะครับนะ นะครับพอมาถึงก็ รู้อาการเลยครับว่าเป็นอะไรนะครับนี่ช่างมาถึงก็จัดการปลดเลยครับ รู้อาการทันทีนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันนี้เราเคยเราเคยเชื่อมไว้นะครับ ตรงนั้น
เชื่อมติดดอกเปลี่ยนไหม
นะครับเชื่อมติดไว้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็จะต้อง
ว่าเดี๋ยวมาเปลี่ยนใหม่ก็ มาเปลี่ยน
เปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็เอาอะไรมา แล้วก็จะให้มันกลับมาสู่สภาพเดิมนะครับ โดยทำเป็นสองระบบ โดยไม่ต้องปลดสายพานครับ ตอนแรกว่าจะบดลำแล้วก็จะแยก สายพานมาฝั่งนี้ปลดไปฝั่งโน้น แต่ตอนนี้จะซ่อมให้มันดีแล้วนะครับ ก็จะไม่ต้อง ไม่ต้องแยกแล้วนะครับโดยช่างผู้ชำนาญการนะครับ ของเราที่อำเภอเกษตรวิสัยนั่นเองนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้ตามเบอร์โทรเลยครับ
อ๋อลูกปืนในหม้อเล่มีสามสามตลับลูกปืนในในหม้อนี้นะครับ
แม่น
มีสามตัวนะครับหลายๆคนเคย
นี่ ตลับแรกอยู่ตรงนี้ตลับที่สองอยู่ตรงกลางตลับที่สามอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อ
ริมนี้ จะต้องถอดออกก่อน
หนึ่งสองสาม
ถอดมาเร็วเลย
นะครับ นะต้องถอดออกครับอ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน
นั่นละ แมน
อืม
ตัวนี้นะบัดพอมาเสื่อมมามาเสื่อมติด
อ่าน เออมาเสียบติด
มันติดมันก็ได้บดบ่ได้
เ
เออระบบอะไร
ปลี่ยนสายพาน
มันเพื่อเสริมติด
แมน
อ่า นั่นละเปลี่ยนออกซะ
แต่ว่าโมเล่โมเล่มัน มันอ้วนสายพานมันคนละหล่องว่ะ
อืม
ที่ไรกันวะ
อืม
รถตั้งบนท่านไหนพ่อจักเดียนหมู่เพิ่นว่าโอ้โหผมข่อยมันได้ปีกว่าแล้ว
อันนี้ก็ ปลดออกมาแล้วนะครับ
ซุ้มที่เขามาขายนี่ไม่ตาขันเจ้าห้างเจ้าก็
แม่น
รอเดี๋ยวผม
เออแม่นไปถามแล้ว
ติดต่อบริษัทขนไปบริษัท
แมนแมนผมไปถามแล้วฮอต
แม่นไปถามแล้ว
บริษัทก็ทีมไปเป็นเดือน
ปทุมรัฐพุ่น แมน
เพื่อจะได้ตีกลับขึ้นมาบัดนี้
วันนี้เลยว่าแม่ไปจังสันเข้าไปอ่อน แต้ม
ว่า ผมว่าดูแลตรวจเช็คบันบันหน้าแค่บันแค่กับสามเครื่องพุ่น
อยู่อยู่บ้านไหนบ้าน
ผมมาส่งเขาเจ้า
ของทิศเด็ดมันบ่ บ้านชาติจะมีอีกเช่นหนึ่งว่าประสงค์นี่เงียบอยู่ซื่อนี่ มีแต่แกงคอน
ทำการปลดนะครับ
มี คือเครื่องนี่ป่ะ
เออ
เรามีนะ
ฝากกันไป
เขาเอิ้นเนี่ยเขาเอิ้นโมเล่บ่
มูเล่ครับ
โอโมเล่บ่
มูเล่
มูครับภาษาไทยมูเล่
นามสกุลชื่อน้ำบอมอยู่บ้านไหนบ้านครับ
ปลดมูเล่ออกนะครับจะมีลูกปืนอยู่ด้านในสามจุดสามล็อก
ท่านใช้ลำอ้อม มันมีเรามีอันของมาโยนออกมาสวนสวนสวนเราเนี่ย
วันนี้ช่างผู้ชำนาญการมาทำให้เลยนะครับ
บ้านนี้
แม่น
ไม่ต้องไปงมงมซาวๆเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ <laughs> ไม่ต้องซ่อมแบบเดาแล้วนะครับ
มันมีว่าเสาบ่ มาจากนี้ มันแค่
บันแค่สอง
ของคิดเล็ก
สองสามเครื่องแล้วมันแค่
แม่พวกคิดเด็ดพวกอันนี้นะ บางแม่น
อ่าปลดออกแล้วนะครับปลดออกเรียบร้อย
ไอ้คือ
ถ่ายไม่ทันเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวเลยแล้วดิ
อ่าถ่ายเรียบร้อยครับ กำลังดูกำลังเช็คสภาพนะครับ
คนปืนตัวนี้แหละ
เนี่ยครับตัวนี้ มันแตกแล้วตัวนี้
ฮะ
อืม
นี่มันไม่ได้เย็ดยังไง
มันแตกปะติ
เห็นป่ะ ที่ที่พ่อเชื่อมไปเห็นไหม
เออมันรุดรุด
แตกแล้ว
มันแตกแล้วเออ
เลยบ่ โอ้มันแตกหมดเหรอ
ลองเบิ้ง ลองเบิ้ง
ลากออกมาแล้ว
ลองเบิ้ง
อ่าเดี๋ยวตอนนี้ช่างจะลองซ่อมดูเพราะว่าเราไปพลาดมาเพราะว่าเราไป เชื่อมติดมันมานะครับ เดี๋ยวจะช่างลองแก้ปัญหาถ้าไม่ได้ก็จะก็คงต้องสั่งอะไรนะครับ
มันมาสิ
อืม
ไปขวด
มันสลับกันบ่ซ้ายขวา
นี่นะครับ น้องออกนี่ครับไปเกียร์ แต่งให้มันหมุนได้นะ
อืม
ไอ้ตัวนี้มันเกียร์ตัวนี้มันหมุนน้ำผมดิ
เออ
มันจะหมุนไปสิ
อืม
หมุนเข็มเข็มในเข็มทวนทวนเข็มนาฬิกาต้องนี่ตามเข็มนาฬิกา
อืม
อืมมันเป็นกระบอก
ก็บอกว่า เอาเอา เอานี่คู่บทอยู่ทางหลังเอามาใส่เนี่ย
เนี่ยเราบอกจะกระสอบพอแล้ว
อืมรุ่นนี้
ค้อนค้อนค้อนมัน
อืมเรียบร้อยแล้ว <coughs> หลุดแล้วนะครับ
นั่นบ่ ปวดบ่
มีอีกล็อกหนึ่ง
อืม บอกได้คือเบอร์บอกได้ครับมีลงถ้ารุ่นถ้ารุ่นนี้มันมันมีอัน สองตลับ
อืม
รุ่นนี้ตัวนี้บ่มีของผมมีสามตลับดิ
อืม
นี่ตัวนี้มันจะมีสามตลับนี่ตลับหนึ่ง
โอ้
อายุนี่นี่ตลับหนึ่ง อายุนี่แต่ตลับหนึ่ง มันคนละรุ่นคนละเบอร์
ครับ
แต่รุ่นนี้มันมีสองมีสองตลับ
อืม แต่ <coughs> เราหลุดมาคือกันเนาะ
แม่นบ่เพิ่น
ก็ว่าสายพานสองร่องอันนี้ร่องเดียว
อืม
อืมหลุดแล้ว <coughs> โอ้เห็นลูกปืนแล้วตัวนั้น
โอ้มันอยู่ข้างในพี่
นั่นเลยเห็นลูกปืนแล้วตัวนั้น
ข้างใน อยู่ข้างใน
แตก
อยู่ข้างใน เฮ็ดมาเดี๋ยว
เออ ก็แน่นนะลุกเข้าไป
อืมตามตลับอยู่ ไม่
เอาละครับตอนนี้ก็เจียอันที่เราเชื่อมไว้นะครับออกนะครับ ที่มันเป็นเศษเหล็กที่อาจจะไปติดจะไปอะไรเนี่ยออกก่อนนะครับ นะตอนนี้นะครับ วันนี้เรียกช่างมาบริการนะครับ ถึงบ้านเลยนะครับเนี่ยดีมากนะครับ ผมดูแลอย่างดีนะครับ ใครสนใจก็จะซื้อโรงสีในขนาดเล็กก็ก็เรียกใช้บริการได้เลยนะครับ เพราะว่าท่าน มาดูแลให้นะครับตลอดนะครับ แต่นี่ไม่ได้ซื้อแต่ก็เรียกมาซ่อมได้ไม่เป็นไรนะครับ
กระบี่แห้งพร้อมแล้ววะ
เดี๋ยวช่างมันจะ ลองแก้ปัญหาดูก่อนนะครับนี่นะครับ ดูว่าเบื้องต้นไม่ลูกปืนไม่แตกนะเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนดูแล้วก็จะประกอบดู
แตกว่าลูก
ว่าจะได้ไหมถ้าไม่ได้ก็จะแก้ปัญหาใหม่นะครับ
บ่เห็นมันแตก
ฮะ
บ่เห็นมันบ่มันมันมีรอยแตกนะมันเป็นแบบ
อ่า มันไม่มีรอยแตกนะครับ เดี๋ยวก็จะ
แต่ว่าอาจสิมันสิขัดอยู่น้ำใหม่ตัวนี้มัน
อืม
ตัวแหวนตัวบางหัน
คือพวก พวกเสื่อมพวกหยังนี่
โอ้
อ๋อ
ตัวนี้มันก็มีระบบล็อกของมันอีกนี่
อืม บ่แตกมันบ่ตัวนี้
เดี๋ยวประกอบกับว่าแต่ว่าตัวนี้บ่บ่มั่นใจ เพราะลูกปืนผมบ่ได้มานำอยู่ร้านพุ่นน่ะ
อืม
เพราะว่ามันมีอันออกมาอยู่นี่
อืม
เดี๋ยวจะแก้ไขตัวนี้ก่อน
อ๋อลองลองแก้ไขดู
แก้ไขก่อน
จะระบีอัดเข้าไปก่อนครับ ลองแก้ไขดูถ้าได้ก็ก็ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็ค่อยว่ากันใหม่ ค่อยเปลี่ยนนะครับ
แต่ว่าอันบนนี้ครับมันแตกหลายเฮาเฮาซื้อโมเลใหม่เลย
อ๋อ
ดีกว่า
ก็วางสั่นน่ะ
ก็วางสันละ
เพราะถ้าเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนนั่นตลับลูกปืนจังซี่นั่นนี่ตลับละห้าร้อยลูกปืนอย่างเดียวนี่
โอ
อืม
บ้าน
้แต่รับราคาหน่อย
คันคันคันเฮาเปลี่ยนนั่น
เบิดชุด
เบิดชุดมันก็สิมันก็ มันพันห้าบ่ดอกเป็นลูกปืนจังซี่นะ
อืม
บ้านเฮาซื้อตัวใหม่ดีกว่าพันสอง
อ่า
นั่นถือว่าอีก
ถือว่ากันอีก
เอาตัวใหม่ตัว
แม่น
เอาตัวใหม่ตัว
เอาตัวใหม่ดีกว่า
แม่ต้องไม่ดีกว่าสิ
ตุ้ม เอาตัวใหม่เลยแต่มันใส่บ่ได้
แม่นแต่ว่าคันมันใส่บ่ได้เพราะว่า
อ่าอ่าเดี๋ยวคันบ่ได้
ลูกปืนอันรุ่นนี้ผมบ่มีผมต้องสั่งกับบริษัทสั่งกับบริษัท
อืม
ให้บริษัทส่งมาให้
อืม
คันบ่ได้ก็ยกหัวเลยเนาะเฮามันต้องประหยัดกว่าครับถ้าถ้าไม่ได้
แต่ว่าของผมมีแต่แบบนี้ มีแต่ลูกปืนแบบนี้มีแต่ลูกโมเล่แบบนี้
โอ้
มีร่องเดียว
นี่ลองเดียว
อันของพ่อมันร่องน้อยอันนี้ร่องเอไซส์น้อย
คันถ้าเปลี่ยนร่องเดียวมันใส่คือกันมันต้องเปลี่ยนแต่พี่พุ่นนำแม่นบ่
แม่นมันต้องเปลี่ยนตัววินตัวเทิงพร้อม
อืม
แม่นบ่ซั่น
เนี่ย
มันคนละวินเด้
เออต้องเรียนเรียนตรงทั้งสองมันสิวัดจันทร์ มันสิปิดบ่
อยู่ร้านบ่ปิดครับแต่ว่าอยู่บริษัทมันนั่นบ่
มันบ่ปิดดอก
มันปิดนั่นล่ะ
แน่ อยู่ร้านผมได้ตลอดนะ แต่ว่าบริษัทมันส่งของมาสินะ
เออ
แม่นอยู่
ก็ซุมนั้นมันทำงานตามระบบเด้
แม่น
ตัวนี้ต้องมันตรงนี่ มันมันสิมีล็อกของมันอีกอยู่
อืม จะมีหลอกของมันอีก
ครับ จะบ่ตรงล็อกกับพี่หั่นแหละ
ท่านสมมติว่าเปลี่ยนตัวนี้ น้ำนี่สิจักบาท อันนี้จะกับตัวนี้กับ ตัวนี้ หรือนี่เปลี่ยนหัวแกนข้างในหรือบ่อึดบ่อยู่บริษัทมัน
บริษัทมีอยู่ครับนี่ก็มีขายไปแล้ว
ที่ บ่ง่ายคือวิ่นรุ่นแรกแหมมันบ่ หรือว่ามันบ่มีต้องเปลี่ยนน้ำมันจ้ะ ถ้ามันบ่มีก็ดี แม่นว่าขายอยู่หั่น
แม่น
ส่วนมากอยู่หม้องอื่นคือกันรุ่นนี้บ่ค่อยมีดอก
รุ่นรุ่นนี้ แม่น
แต่เขาก็มาดูแลให้เขาลูกค้านำจั่งซี้มันก็ดีแม่น
แม่นครับ
มันก็ต้องว่ามันก็ต้องอย่างนี้ละว่ามันก็แม่นเด็กนอนเนี่ยมันก็บ่อันนั้นไว้ปานใดบ่
เนาะ
ใดนี่ มันบ่ผูเร็วปานใดเด้ผูเพราะว่ามีแนวเปลี่ยน
แม่นครับ
<laughs>
ที่กี้ผมก็ยุ่มอ้ายผมล่ะ เปิดมาสิบกว่าปีแล้ว นั่นอ้ายก็เล่น ให้มาเปิดพี่ มัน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 บ่คืออั่น มอเตอร์ไซค์เนาะมอเตอร์ไซค์มันนั่นตัวนี้มันเป็นล็อกของมันต่างหากเด้
แม่นอยู่
ครับผม
อืม กันห้างบาทนี่เปลี่ยนวินเลยตัวคันเฮ็ดแผนใส่ได้แล้ว
คือผมไปสอบวิทยุนะ ยังบ่ได้เฮ็ดหยัง ห่างแล้ว ห่างก็ว่าเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่แต่ได้ๆยังเก่าอยู่ ให้หลานชายมันเป็นสร้างไงมันแก่เบิ่งว่าบ่ทันเฮ็ดหยัง
กัน จังเฮากับกับบริการนั่นก็ว่าข่อยห้วยบ่ข่อยห้าง
อืม
ข่อยก็ไปสอนเพิ่นก็
คนก็ส่วนมากเขาเบิ่งโทรศัพท์แล้ว
อืม
แม่นครับเบิ่งทาง YouTube แล้ว
ทุกมื้อนี้เขาบ่เชื่อครับ
วิทยุก็บ่ค่อยฟังละวิทยุผมก็ประกาศเด้ คลื่นไม้ตีมันยังไม่ตีสีโสธร
อืม
ร้อยจุดเจ็ด เห็นปะ บ่ได้นี่
หึ
บ่ได้
บ่ได้เลยบ่
มันบ่ล็อกปกติตัวตัวนี้ตัวนี้มันมันมันสิบ่หมุนนำนะ
อืมแก <coughs>
นี่
มันสิหมุนไปข้างเดียวเห็นมันสิหมุนไปข้างเดียวสิอันนี้มันหมุนกลับขึ้นมาเห็นบ่มันกลับขึ้นมานี่
อ๋อ อ๋อ
เห็นบ่
บ่ได้
ระบบล็อกบ่ดี
บ่ล็อกให้เฮาเลย
บ่ได้
บ่ล็อกปกตินี่ปกติมันสินั่น ล็อกได้เป็นบางช่วงบางบะ
อืม อืม
มันสิปกติมันสิหมุนไปฝั่งนี้แล้วฝั่งสีฝั่งสีมันสิหมุนฝั่งนี้ฝั่งเดียว
นะ
อืม
ฝั่งเดียวที่
อ๋อมันสิหมุนได้ฟังไผฟังมัน
แม่นครับ
ที่ล็อกไว้แล้ว
แม่น นี่เห็นป่ะตัวนี้มันหมุนมันก็หมุนน้ำน้ำกันนะ
อืม
เห็นว่ามันหมุนได้เป็นเป็นบางช่วงบางบะ
อืม
เห็นป่ะ เป็นบ่ล็อก เห็นว่ามันหมุนมามันหมุนมานำไหม
อืม
มันจะประกอบไว้กับดังที่เรากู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 คือเรา
อืม
นี่มันสิหมุนลักษณะนี้ครับ ลักษณะนี้
อืม
นี่มันสิหมุนกันสิ
อืม
ไปไหนมันมันมันสิบ่ขึ้นมันสิบ่ขึ้นเด้
อ่ามันสิบ่คืน
อืมอืม
ฟังฟังเนี่ยก็สิหมุนนั่งสิมันสิบ่ขึ้นมันบ่บ่ขึ้นมัน
อ่ามันสิบ่คืนนี่อ๋อมันสิล็อกไผล็อกมัน
เออมันจะบ่ระบบล็อกของมันมันตัวนี้มันมันก็ไอ้นี่บัดนี้
มันบ่ล็อก
มันผันบ่ล็อกวะนี่
มันมันบ่ล็อกมันล็อกได้เป็นบางช่วงทางทางนี้หมุนได้ปกติแต่ว่าทางนี้หมุนมากสิบางเทื่อมันก็ล็อกบางเทื่อมันก็บ่ล็อกเห็นไหม
อ๋อ เธอก็ล็อกเธอก็บ่ล็อก
เห็นป่ะเห็นว่านี่มันหมุนมันหมุนขึ้นมาเห็นป่ะ นี่หมุนขึ้นมานี่ คือตัวล็อกมัน อ่าตัวนี้มันเป็นน้ำ ล็อกปืนเดี๋ยวนะเบิ่งไหมครับ เช็ค
บ่มีผู้เฮ็ด คนหนุ่มเขาก็หนีไปหาขายเด็กขายหยังเขา อันนี้ก็ตัด
อ่าตอนนี้หมุนดูมันหมุนได้นะครับ เดี๋ยวช่างจะช่างจะลองประกอบดูนะครับว่าจะได้แค่นานแค่ไหน
แม่ว่า แต่หูจัก
จะได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ
หูจักหมองมันนะ
<coughs> นะครับ ตอนนี้เครื่องมือเอามาไม่ครบนะครับ เดี๋ยวช่างจะเอาไปซ่อมที่ร้านให้เลยนะครับเดี๋ยวถ้ามัน
แล้วมันแน่นอนเอาไปสอนเลยไป
อ่ายังไงได้ค่อยเอามาส่งแล้วค่อยมาสีให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ
สีได้นั่นได้
นะครับเดี๋ยวช่างจะ
สิเฮ็ดมันก็ขาดเนาะ
เอากลับไปที่ร้านด้วยเลยนะครับ ที่เกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนะ
มันบ่ครบมันขาด
นี่ก็จะขนขึ้นรถกลับไปด้วยเลยนะครับ จะง่ายดี เพราะว่าเครื่องมือที่ร้านครบนะครับ กำลังปลดแล้วครับ ขึ้นรถเรียบร้อย จะไปซ่อมที่ร้านนะครับ เดี๋ยวจะมาส่ง
อันนี้ แต่พอเดินเราก็สามสี่มื้อ ตัวมืออื่นเนี่ยวันศุกร์วันเสาร์นะ พอลงงาน
<coughs> นะครับ ก็รออะไรครับ รออะไรซ่อม
ว่าแต่ใส่บ่โดน
นะครับ อ่า เดี๋ยวให้ช่างเอาไปซ่อมเลยนะครับ เดี๋ยวเสร็จก็ค่อยเอากลับมานะ
เพราะมันเป็นลูกปืนมันเป็นบล็อก
อ่ามันไม่ล็อก
พอลูกปืนมันบ่แตก
นะครับ โมเล่ไม่ล็อก
บัดเขาตอกเข้าไปบัดเขาก็คืนตัวที่เรา
นะครับ ก็ขึ้นรถเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะให้ช่างนำไปซ่อมนะครับ ประกอบไปเรียบร้อยก็ให้นำมาส่งนะครับ ก็เดี๋ยวแกจะลองซ่อมดูอีกทีหนึ่งก่อน วันนี้เครื่องมือแกนำมาไม่ครบ ถ้าซ่อมไม่ได้ก็ต้องสั่งครับ เพราะว่าผมว่าสั่งดีกว่า เพราะว่ามันจะได้ใช้งานได้นานๆนะครับ ถ้าเราสั่งของใหม่มานะครับ มูเล่ว่ามูเล่นี่นะครับ โอเคเจอกัน ในขณะที่ช่างนำไปซ่อมนะครับ ช่างก็ส่งข้อมูลมาทางไลน์ตลอดเลยนะครับ รวมถึงคลิปวิดีโอมาให้ชมด้วยนะครับ ว่า ขั้นตอนการซ่อมเป็นอย่างไรบ้างแล้วนะครับ อันนี้ครับพามาดูโรงสีนะครับ ที่ซ่อมเสร็จแล้วนะครับนะทางร้านก็นำมาส่งนะครับ ผมไม่ได้อยู่นะครับ ก็เลยไม่ ไม่ได้ดูนะครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดู แต่ว่าวันนี้ วันหยุดก็เลยพามาดูนะครับ ก็ เปลี่ยนสรุปแล้วหัวตรงนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ อาจจะสีไม่ค่อยดีแต่มันก็สีได้ เพราะว่า บ่ได้เปลี่ยนตรงนี้ เพราะว่าถ้าเขาบอกว่าเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนทั้งหัวเลยนี่ไม่รู้จริงไหมเพราะว่าเขาบอกว่าสปริงตัวนี้มันอ่อน ตามที่คลิปที่เขาส่งมาให้ดูทางร้านน่ะนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้อันเดียวนะครับ อาการของใครเป็นแบบนี้ก็คือเปลี่ยนแค่ อะไรมูเล่นะครับ อันเดียวนะครับมูเล่ตัวนี้จะเป็นสองล็อก ก็คือจะหมุนไปคนละทางนั่นเองนะครับ อ่าก็กลับมาแล้วมูเล่ตัวนี้เขาสั่งมาเขาบอกว่าค่าค่าสั่งมาประมาณพันสอง แต่ผมว่าต้องมีค่าส่งอีกละก็จะน่าจะอยู่ที่ พันเท่าไหร่ไม่รู้นะครับนะแล้วก็รวมค่าแรงค่าขนไปขนมาของช่างเขาเขาคิดค่าทั้งหมดอยู่ประมาณพันพันแปดนะครับค่าแรงค่าอะไรด้วยทั้งหมดนี้นะครับอ่านี่ก็มาคืบหน้าของคลิปให้จบนะครับ ก็นั่นแหละครับก็ไป ซ่อมหลายวันนะครับกว่าจะได้กลับมาเพราะว่าผมก็ไปทำงานด้วยแล้วก็ค่อยได้กลับมาแล้วก็จะมาปิดคลิปก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปการซ่อมโรงสีในครั้งนี้นะครับก็ยังไงก็ตามนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ นำมาให้ชมกันประมาณนี้ในการซ่อมและก็อาการของโรงสีที่ ใครที่เป็นอาการแบบนี้ก็ให้สันนิษฐานอย่างเดียวเลยเป็นที่ตรงนี้นะครับเป็นที่มูเล่ นะครับนะเอาโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มาปิดกันแค่นี้แหละนะครับเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับอย่าลืมสนับสนุนผมด้วยแล้วกันในการกดติดตามกด subscribe นะครับคลิปนี้ถ้าถูกใจก็กดไลค์ถ้าไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรนะครับก็ เหมือนเดิมนะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์ไม่ถูกใจก็ dislike ได้ไม่เป็นไรตามความชอบของท่านเลยนะครับผมคุดจะให้วีตายก็ไปครับว่าสวัสดีครับเจอกันในคลิปต่อๆไปคลิปนี้ครับว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย